สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมจะต้องสร้างแบรนด์นะคะ สร้างแบรนด์เพื่ออะไร แล้วทุกคนจะต้องออกมาพูดเนี่ย ออกหน้ากล้อง แล้วก็ออกมาเผชิญ คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้คนอื่นอย่างเนี้ย ทำไมล่ะคะ ทำไมจะต้องออกมาสร้างตัวตนแล้วก็แบ่งปันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกัน ไปเลยค่ะ ที่เราออกมาสร้างตัวตนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คนอื่นเห็นเราแล้วก็รู้จักเรา ไม่ว่าเราจะขายของหรือว่าเราไม่ขายของ เราก็จะต้องออกมาให้ความรู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้ เวลาที่เราต้องการที่จะโปรโมทหรือขายสินค้าเนี่ย เราจะเอาสินค้าออกมาพูดขายขาย หรือว่าเราแค่เอาโบรชัวร์หรือนำเงินเนี่ยไปทุ่มการสร้างโบรชัวร์เพื่อเอาไปแจก อันนั้นก็เป็นยุคเก่าเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เห็นใครเอาโบรชัวร์ออกมาแจกนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นขยะใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้อ่ะเราควรที่จะสร้างกลุ่มการทำการตลาดใหม่ ซึ่งไม่ยากเลยอ่ะคุณออกมาสร้างตัวตนแล้วก็สร้างแบรนด์ของคุณเอง อันที่สองก็จะเกี่ยวกับการตลาด แล้วก็ช่วยให้คุณน่ะทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนะคะ สามารถคนสามารถเห็นได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นด้วย อย่างเช่นการทำให้คนจดจำในเรื่องแบรนด์ของคุณ อย่างคุณมีโลโก้ใช่ไหมคะ คุณมีโลโก้คุณก็จะสามารถทำให้ เอ่อ สามารถทำให้ผู้คนเนี่ยเห็นโลโก้ของคุณ แล้วก็จดจำโลโก้ของคุณได้ดีขึ้น แล้วก็สร้างความมั่นใจให้เขา แล้วก็กลับมาซื้อสินค้าของคุณได้ตลอดไป ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนสินค้าเป็นตัวไหน ก็ยังเป็นโลโก้หน้าคุณ แล้วก็โลโก้ของคุณสินค้าของคุณนะคะ สามก็คือคุณสามารถให้ประโยชน์กับโลกนี้ได้ คุณสามารถสร้างประโยชน์ให้กับโลกนี้ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำไมเราจะต้องออกมาสร้างแบรนด์ เราสามารถให้ประโยชน์ได้ คุณจะไม่ต้องออกมาแค่ขายของใช่ไหมคะ สร้างแบรนด์น่ะ คุณสามารถออกมาแบ่งปัน แล้วก็ให้สิ่งที่มันดีกับสังคม แล้วก็มันก็กระจายความรู้ไปทั่วโลกเวลาเราออกมาให้หรือเวลาเราออกมาแบ่งปันเนี่ย บางคนเขาก็จะรู้อยู่แล้ว แต่บางคนเขาก็ยังไม่รู้ เขายังเข้าไม่ถึง แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนเขา เขาจะเข้าถึงคุณได้ไวขึ้น เขาจะเข้าถึงคุณ เขาจะรู้จากวิธีการต่างๆจากคุณ นั่นแหละ ก็คือเป็นการกระจายความรู้ออกไปสู่ ชนบทชุมชนต่างๆ ที่ซึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในเมืองใช่ไหมคะ คนก็จะเห็นได้ง่าย แล้วคุณก็ได้สร้างประโยชน์ให้กลุ่มชนบทได้เหมือนกัน ทุกคนออกมาบอกออกมาสอนก็ดี ก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ ก่อนที่เราจะออกมาสอนเนี่ย เราจะต้องไปหาความรู้ซะก่อน ดังนั้นนำความรู้นี้ออกมาสอนต่อ นั่นแหละก็จะทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้นได้เหมือนกัน หมายถึงทำให้คุณเป็นคนที่ฉลาดขึ้น แล้วก็บอกต่อ พอคุณบอกต่อประโยชน์ของการที่คุณแบ่งปัน ประโยชน์ทางอ้อม คุณได้ให้ แล้วคุณก็ แล้วทาง เขาเรียกอะไรอะ ทางสิ่ง สิ่งดีๆเนี่ยเขาก็จะครู <chuckles> สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาคุณ อย่างเช่นครูแซนดี้บอกว่าสิ่งดีๆดีนะคะ สิ่งดีๆ เขาจะโยนของขวัญกลับมาให้คุณเองนะคะ อย่างครูแซนดี้บอกนะคะ